จังหวัดนี้ชื่อ
ระยอง
ปลวกของเราสีอะไร
สีแดง สีแดง
เศรษฐกิจของคนปลวกแดงดีไหม
สุดยอด
ยกเว้นแต่
เอาขยะมาทิ้ง
เพราะฉะนั้นรักฟันแล้วต้อง
รักสิ่งแวดล้อมด้วย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เรียนท่านนายแพทย์อภิชาติรอดโสม รองเลขาธิการ สำนักงานหลักประกันสุขภาพ ผู้อำนวยการสำนัก หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกจังหวัดระยอง ท่านประธานสภา ท่าน ท่านรองนายกท่านสมาชิก ท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นเกียรติและ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองและส่งเสริมสุขภาพในช่องปากและฟันให้กับพี่น้องประชาชนประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานนับว่าเป็นน่า ยินดียิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะได้รับบริการทางทันตกรรมที่มีความเหมาะสมและเท่าเทียมรวมไปถึงได้รับการส่งเสริมสุขภาพและให้ความรู้เรื่องการดูแลช่องปากและฟันอย่างถูกต้องภายใต้โครงการคัดกรองส่งเสริมสุขภาพในช่องปากและฟันให้พี่น้องประชาชนในวันนี้ โครงการดังกล่าวเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงที่จะดำเนินการเพื่อตอบสนองนโยบายด้านสาธารณสุขของประเทศเรื่องการส่งเสริมสุขภาพประชาชนด้านทันตกรรมรวมไปถึงส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่มุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงและได้รับการ บริการดูแลด้านสุขภาพอย่างเท่าเทียม เป็นความลดความเหลื่อมล้ำรวมไปถึงความไม่ยุติธรรมตามสิทธิอันพึงได้ของพี่น้องประชาชนและผมเองก็มีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกๆด้านรวมไปถึงด้านสาธารณสุข การ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นต้องขอบคุณคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงที่ได้รับความร่วมมือกันพิจารณาอนุมัติงบประมาณในครั้งนี้ ขอบคุณคณะผู้บริหารจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คณะผู้จัดทำโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน และขอให้การดำเนินการในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการคัดกรองส่งเสริมสุขภาพช่องปากและฟันให้กับพี่น้องประชาชน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
เรียนเรียนเรียนหมอมาเหมือนหมอสุรชินนี่แหละฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับสำนักงานที่ให้เงินกองทุนมาในการประชาชน ถ้าเจ็บป่วยสบาย ไปที่รพสตยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวนี้มีอยู่ไหม อนามัยอย่างมากยางพอเลยมีเนาะไปตรงนั้นเป็นอะไรสปช.จ่าย กี่ตังก็จ่าย ไปโรงพยาบาลปลวกแดงกี่ตังก็จ่ายให้ ไปนอนโรงพยาบาลก็จ่ายตังค์ให้ถ้าท่านมีบัตร ของ ยู ซี เนาะแต่ถ้าเป็นประกันสังคมประกันสังคมก็จะจ่ายด้านการรักษา แต่ถ้าเป็นการส่งเสริมดูแลสุขภาพฟันอย่างเงี้ยสปช.จ่ายให้นะครับมาดูแลสุขภาพได้เหมือนวันนี้ที่ท่านนายกจัด ก็จะดีมากนะครับที่ท่านจะได้มาดู เราไม่ไม่ได้นับเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองลองนับฟันดูข้างหน้านี้ประมาณสี่บนสี่ล่างก็แปดเข้าไปแล้วใช่ไหม สี่บนสี่ล่างแปดเขี้ยวสอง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 สี่เป็นสิบสองแล้ว สิบสองแล้วก็เหลือเข้าไปข้างใน ฝั่งละ สี่ สี่ สี่สี่สิบหกทำโครงการดูแลประชาชนเอางบกองทุนทั้งหมดกับงบอบตเนี่ยผมถามท่านนายกทางโน้นสร้างเท่าไหร่สี่สิบล้านบริเวณนี้ทั้งเท่าไหร่สี่สิบล้านเดี๋ยวจะทำให้เด็กๆอนุบาลอีก สามสี่ อนุบาลหนึ่งสองสามอีกหลายล้านนะท่านนายกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีท่านนายกแบบนี้นี่ผมว่า น่าดีใจมากผมถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านนายก มีโอกาสให้ผมมีลูกอีกสักครั้งนึงเนี่ย จะมาอยู่ที่เนี่ยเพื่อจะเอาลูกเข้าเรียนที่ท่านนายกเนี่ย อะ คนที่บ้านอ่ะเลิกกันไปแล้วเพราะลูกใหญ่ละจะหาใหม่ละหาใหม่ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าถ้าใครมาอยู่ที่นี่ก็จะรู้ว่า ท่านนายกกับทีมดูแลตั้งแต่ก่อนเกิดเกิดจนถึงสูงอายุนะครับและเป็นส่วนที่สปสช.ก็จะจ่ายสิทธิประโยชน์ทั้งหมด ทั้งกองทุนที่ท่านนายกดูแลดูแลอยู่ในขอให้ดูแลเด็กดูแลทุกกลุ่มวัยดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ดูแลเรื่องส่งเสริมสุขภาพทราบจากท่านนายกว่ามีมีฟิตเนสด้วยมีที่ออกกำลังกายได้ได้ออกบ้างไหม ไม่ค่อยได้ออกเนาะ งั้นวิธีการสุขภาพดีต่อไปอย่ากินยานะครับให้ออกกำลังไว้ ที่แขน จำได้บอก หนึ่งสามสามศูนย์มีอะไรให้โทรตรงนี้เนาะงั้นคนใกล้ตัวที่สุดให้ท่านพบกับอาจารย์อนุทินซึ่งจะดูแลพวกเราในเขตหกมีปัญหาอะไรถ้าอาจารย์อนุทินแก้ไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของอาจารย์อนุทินให้ดำเนินการแก้ให้เรียบร้อยส่วนทางผมส่วนกลางก็จะสนับสนุนต่อนะครับเชิญอาจารย์อนุทินพบปะพี่น้องหน่อยครับเชิญครับขอบคุณครับ
ครับก็เรียนท่านนายกสากลนะครับ ท่านรองพิชาตินะครับแล้วก็ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวอบต.ปลวกแดงนะครับโครงการไอ้ คัดกรองสุขภาพช่องปากก็เป็นความร่วมมือของอบต.ปลวกแดงกับสปสช.นะครับที่ที่จะมาทำมาทำโครงการนี้ซึ่งเราก็จะมีโครงการหลายๆอย่างที่เป็นลักษณะนี้โดยผ่านกองทุนตำบล ว่า เพื่อมาใช้กับพี่น้องประชาชนซึ่งซึ่ง ทาง พี่น้องประชาชนเองถ้ามีชมรมอะไรหรืออะไรก็สามารถขอไปที่กองทุนตำบลได้นะขอไปที่นายกแต่ว่างบประมาณก็จะมีจำกัดอยู่ส่วนหนึ่งเนาะปีปีปีหนึ่งก็จะมีประมาณล้านกว่าซึ่งซึ่งซึ่งก็ขอไปได้แต่ว่าท่านนายกจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะทำโครงการอะไรอะไรหรือโครงการใดจะได้รับการพิจารณาก็ก็แล้วแต่เนาะก็ซึ่งซึ่งไอโครงการช่องปากเนี่ยก็ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ท่านนายกพิจารณา ให้ความสำคัญที่จะทำในนี้เนาะ
อ๋อ คุณหมอก็ตรวจดูก่อน ตรวจแล้วเขาก็ เอ็กซเรย์ แล้วก็ขูดหินปูนให้ซีกหนึ่ง แต่ซีกในน่ะ ฟันมันงอกไปที่เหงือกทำไม่ได้ต้องส่งไปโรงพยาบาล อ่า ให้เอ็กซเรย์ที่นี่ แล้วเดี๋ยวจะส่งไปโรงพยาบาล เพราะไม่งั้นใส่ฟันไม่ได้ ใส่ฟันปลอมไม่ได้ ถ้ามันมีโคนฟันอยู่ อ่า <laughs> อ๋อมี เขาเรียกอะไรที่ ประสานกับอบตที่นี่อะค่ะ เขาไปบอกในชุมชนหมู่บ้านหมู่สองปลวกแดง เขาบอกให้ผู้สูงอายุที่จะทำฟันหรืออะไรเงี้ยให้มามาตรวจวันนี้ ก็เลยนัดกันมา <laughs> ไม่เคยไปเลยอะเพราะไม่เคยถอนฟันมันหักเองหมด หักเองหมด ไม่เคยไปกลัวที่สุดคือทำฟัน กลัวมาก มันมันไม่รู้ว่าไม่เคยทำแต่เมื่อกี้คุณหมอขูดหินปูนก็ไม่เจ็บนะ เสียวนิดๆแต่ไม่เจ็บ ไม่เคยเกิดมาไม่เคยถอนฟัน ไม่เคยทำฟัน กลัวที่สุดเลย กลัว ก็ก็น้องสาวบังคับมาเนี่ย บังคับมากลัวกลัวจริง ขนาดเจ็บยังไงก็เอาลิ้นดุนจนหลุดไปเอง ไม่กล้าไปหาหมอรักษาก็รักษาฟรีมีประกันสังคม แต่ก็มันบอกไม่ถูกมันกลัวมันสั่นน่ะ ไม่อยากทำ <laughs> รู้สึกดีอ่ะ เพราะหมอบางคนก็ก็พูดจาดีเนาะให้กำลังใจคนไข้ก็หายกลัว บางคนก็ชอบดุอ่ะ ปองโกงดุมันกลัวไปหมดอ่ะสั่นอ่ะ ไม่ชอบ ค่ะ ต้องต้องถามเขาเดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีอ่ะเพราะเอ็กซเรย์เพิ่งเสร็จต้องเอาฟิล์มให้คุณหมอดู ค่ะ ก็ไม่ยากนะคะเพราะมีรถส่วนตัว บางทีก็รวมกลุ่มกันมา แชร์แชร์กันมาแล้วก็หลายๆคนสี่ห้าคันอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ ใกล้ฮะก็ใกล้ก็ประมาณสามโลนะ สามไม่ใช่จากบ้านเรามาเนี่ย ประมาณ ห้าโลมั้ง ประมาณห้าโล กะเอา อ่ะ สะดวกมากเลยชุมชนชอบมาอบตเวลา ไปรับคนแก่ผู้สูงวัยมาทำกิจกรรมชอบมารวมตัวกันสนุกสนานได้ความรู้ด้วย มาทำอาหารทำอะไรสอนวิธีทำกับข้าวสอนวิธีทำแหนมทำอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเป็นอาชีพเสริมอ่ะ ก็ดีนะชอบแต่ยายอ่ะไม่ได้คนที่นี่นะยายเพิ่งย้ายมาอยู่ได้สองปียังชอบเลยธรรมดาจะอยู่ที่ศรีราชา ศรีชาอยู่มาตั้งสี่สิบกว่าปี
ครับก็ สวัสดีนะครับ ทีมงานของสปสชนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวปลวกแดงนะครับสำหรับโครงการในวันนี้นะครับจากการที่เราลงในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีประชากรเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เอ่อเราเคยสำรวจในเรื่องของปัญหาสุขภาพในช่องปากนะครับซึ่งโรงพยาบาลปลวกแดงในพื้นที่ของเราเนี่ย ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ไปรับบริการจากโรงพยาบาลปลวกแดงเนี่ยครับมีจำนวนมากนะครับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับในเรื่องของปัญหาในช่องปากเรามีเจ้าหน้าที่ค่อนข้างน้อยนะครับเราเลยปรึกษากับทางทีมงานสปสชนะครับซึ่งทางสปสชเนี่ยให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ นะครับแล้วก็ได้ปรึกษากับคณะกรรมการของสปสชนะครับว่าเราจะทำการตรวจสุขภาพในช่องปากให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลปลวกแดงนะครับจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เป็นปีแรกนะครับในปีนี้นะครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยในจำนวนหนึ่งร้อยท่านนะครับการให้บริการ โดยโรงพยาบาล โดยทีมงานของสปสชซึ่งมาให้บริการในพื้นที่ในตำบลปลวกแดงในวันนี้ครับ
ส่วนใหญ่อะค่ะปัญหาสุขภาพช่องปากแล้วที่เราต้องให้เขามาตรวจคือไปที่คลินิกมันไม่สะดวกหรือว่ามันติดขัดอะไรหรืออะไรยังไงอะ
ก็ต้องใช้งบประมาณพอสมควรนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่ จะต้องไปตรวจ สุขภาพในช่องปากนะครับก็มีหลายๆพื้นที่ซึ่งเป็นคลินิกของเอกชนแต่วันนี้เราถือว่าเราทำในในส่วนของพี่น้องประชาชนในตำบลปลวกแดงแล้วก็เหมือนผู้ด้อยโอกาสที่จะมาร่วมโครงการในตรงนี้ส่วนใหญ่ท่านจะเห็นว่าผู้มาให้บริการเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุสูงวัยสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะ ไม่ได้มีศักยภาพมากมายนักที่จะไปให้บริการตามคลินิก ต่างๆของเอกชนครับในตำบลปลวกแดงเนี่ยขึ้นกับโรงพยาบาลปลวกแดงครับเราไม่มีรพสตหรือไม่มี สถานที่อนามัยในตำบลของเราครับหมอฟันก็มีอยู่ประมาณสักสองท่านนะครับต่อวันที่โรงพยาบาลปลวกแดงแล้วก็ให้บริการ คนในตำบลปลวกแดงรวมไปถึงประชากรแฝงเนี่ยเป็นแสนท่านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยลองไปดูโรงพยาบาลปลวกแดงก็ได้ฮะว่าคิวล้นขนาดไหนนะครับอ๋อก็บุคคลในตำบลปลวกแดงของเราก่อนแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ค่อนข้างคัดกรองว่าไปทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ถ้าเกิดจะมาผ่าฟันคุดอะไรต่างๆเราก็ไม่เหมาะนะครับก็ขูดหินปูนอุดฟันหรือว่าถอนฟันอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ ทั้งทั้งหมดเลยครับแต่ว่าเรื่อง เราเรามีเอ็กซเรย์ด้วยครับอยู่ที่ดุลยพินิจของหมอว่าสามารถทำได้ไหมแล้วก็ปลอดภัยหรือไม่นะครับหมอก็จะนัดว่าวันนี้เราขูดหินปูนให้ก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากนี้คุณต้องไปไปทำอะไรบ้างแปรงฟันตรงไหนเน้นตรงไหนเป็นหลักอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ให้การแนะนำนะครับจากทันตกรรมที่ผู้ที่เข้าไป ให้บริการแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรต่อเนื่องครับตอนนี้เราทำเป็นปีแรกวันนี้ถ้าเกิดเป็นการตอบรับของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เห็นว่าโครงการเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็คงทำต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รับการสนับสนุนจากสปสช.อีกด้วย
งบประมาณเท่าไหร่
คนละครึ่งครับคนละครึ่งฮะ โดยโดยสปสช.เนี่ยออกให้เราสนับสนุนแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยออกคนละครึ่งนะครับ โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดสปสช.ให้การสนับสนุน
อันนี้ถือเป็นโครงการที่ดีมากนะครับเราเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการเข้าถึงเรื่องของการตรวจคัดกรอง สุขภาพช่องสุขภาพช่องปากและฟันเนี่ยปัจจุบันยังเข้าถึงกันน้อยโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลแล้วก็บางทีก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับห่างไกลแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องคิวยาวของประชาชนที่ต้องไปรับบริการที่หน่วยบริการ การที่ท้องถิ่นจัดเป็นหน่วยเคลื่อนที่มาแบบนี้เนี่ย ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็สามารถมารับบริการได้ในสิ่งที่ทางหมอที่จัดของรถโมบายจัดมาให้เนี่ยก็จะดีมาก ส่วนการใช้งบประมาณก็สามารถใช้งบประมาณจากกองทุนท้องถิ่น ที่สปช.ร่วมกับท้องถิ่นเนี่ยได้มีกองทุนอยู่แล้วก็สามารถเขียนเป็นโครงการที่จะส่งเสริมคัดกรอง สุขภาพช่องปากและฟันในทุกกลุ่มวัยนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาทำกับผู้สูงอายุก่อน ต่อไปจะเป็นเด็กจะเป็นคนวัยทำงานคนทำงานประกันสังคมหรือข้าราชการก็มาใช้สิทธิ์นี้ได้ เพราะเป็นสิทธิ์ส่งเสริมป้องกันที่ใช้ได้ทุกในประชากรทุกสิทธิ์นะครับอันการใช้กองทุนจะสะดวกแล้วก็ใกล้บ้านใกล้ใจแล้วสามารถทำได้หลายครั้งปีหนึ่งอาจจะกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะครับซึ่งงบประมาณก็ก็มีอยู่ในทุกท้องถิ่นก็อยากให้ทุกท้องถิ่นถ้าถ้าสามารถเข้าถึงแบบนี้ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยคิดดูนะครับบางคน สี่ห้า ปีไม่เจอหมอฟันเลยเนี่ย ถ้าได้เจอสักครั้งหนึ่งก็จะทำเป็นโอกาสดีกับสุขภาพฟันของเขาครับก็ก็ทราบกันอยู่ว่าปัญหาฟันผุและการที่รักษาฟันไว้จน ไว้ขบเคี้ยวจนถึงสูงอายุของคนไทยเนี่ยมีน้อยมากนะเกินหกสิบปีที่จะมีฟันเกินยี่สิบซี่เนี่ยไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับเพราะฉะนั้น แล้วเชื่อว่าสุขภาพฟันจะเป็นตัวตัว ตัวที่ทำให้สุขภาพร่างกายทุกส่วนดีขึ้นถ้าสุขภาพฟันดีนะก็ทำให้ กินอาหารได้ดีตั้งแต่เล็กจนถึงผู้สูงอายุนะครับงั้นการที่ทำแบบเนี้ย ก็จะให้เขาสามารถเข้าถึงบริการและเป็นผลดีกับสุขภาพประชาชนในเรื่องของฟันนี่ดีที่สุดเลยครับคือผู้สูงอายุเนี่ยที่ที่ช่วยก่อนเบื้องต้นเพราะว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนจากการที่ไม่มีฟันไว้ขบเคี้ยวอาจจะถ้าหมดแล้วก็ใส่เป็นฟันเทียมหรือฟันปลอมได้แต่ถ้ายังมีอยู่ก็รักษาให้มีมีฟันไว้ขบเคี้ยวได้อยู่ส่วนเด็กนี่สำคัญเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะฟันผุหรือไม่ผุต้องทำแต่เล็กไปส่วนคนคนวัยกลางคนเนี่ย เราเชื่อว่าเขามีศักยภาพที่จะไปหาหมอหรือดูแลตัวเองได้แต่สองกลุ่มเนี้ยกลุ่มผู้สูงอายุกับเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางที่ดูแลตัวเองเรื่องฟันไม่ค่อยได้ก็เลยจัดพิเศษก่อนก็คงคงเป็นปัจจัยความพร้อมของของรถโมบายกับหน่วยที่จะไปออกด้วยนะครับแต่ว่าถ้าทาง หน่วยบริการเองสมมติโรงพยาบาลปลวกแดงเองสามารถขยายศักยภาพได้ก็สามารถเพิ่มแบบเคลื่อนที่มาก็ได้เดิมหน่วยเคลื่อนที่ของฟันเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เป็นหน่วยเล็กๆออกไปแค่ คัดกรอง ขูดหินปูนเคลือบเคลือบหลุมร่องฟันของเจ้าหน้าที่แต่ปัญหาว่าได้ไม่ครอบคลุมถ้าทุกพื้นที่จะเป็นเขตเมืองเขตชนบท ถ้าต่อไปศักยภาพของหน่วยเคลื่อนที่ไปได้เนี่ยผมคิดว่าทุกกองทุนอยากจะ อยากจะทำโครงการแบบนี้เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงและผมก็จะส่งเสริมเรื่องนี้ต่อไปครับครับ ท่านนายกฟันสวยมากครับผม
อ่าอ่า
ตั้งแต่เด็กมาแล้วนะครับฟันสวยมากฟันมีครบมากกว่า
เออเออ
ฟันฟันไม่ครบแล้วครับ
ผมอีก
อ๋อ
เออ
ก็ขาดไปบ้างไม่เป็นไรแต่ให้เหลือเกินยี่สิบซี่นะครับท่านนายกครับ
อ่าอ่า ครับ ครับอ่านายกตรวจคุณฟันคุณหมอหน่อย
โอ้ฟันยังดีนะฮะ
เออไป อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ครับฟันประจำ
อ๋อ
แปรงฟันประจำฮะท่านเป็นคนรักษาสุขภาพเรื่องฟันนะครับเป็นหมอต้นแบบ
โอ้เยี่ยมเลยท่านตรวจผู้ที่มาดูฟันคนฮะ
อ้าวนี่เขาเก่งสุดแล้วเพราะว่าเป็นคุณหมอทางด้านฟันโดยเฉพาะ
อ่า ยิงฟันหน่อยอ่า
มีครบสามสิบสองซี่เลยนะครับโอ้เยี่ยมมากคุณหมอ
อ่า อ่าอ่า
ฟันสวยมากยิ้มฟันสวยเห็นไหมฟันสวยแล้วมันยิ้มแล้วมันสบายใจเนาะไม่ต้องมาแอบจ้า
ฟันสวย
อ่านี่ร่วมกันท้องถิ่นสปสช แล้วก็สมายเลยนะฮะ
สวัสดีช
บางกอกสมาย
บางกอกสมัย
เออสมายบางกอกสมาย
อ่า วันนี้จะพาระยองสมายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าไม่อยู่แค่บางกอกแล้วเนาะ ระยองเขาว่าหิสั้น เมืองจันทร์เขาว่าหิยาวเมืองตราดไม่มีอื้อเช้าหิไม่สั้นไม่ยาวแต่ว่าหิกลางกลางระยองเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่ใกล้นิดเดียวนั่งรถประจำทางเมืองจันทร์นั้นอยู่กลึงกลางเมืองตราดก็ดังเรื่องคุณงามความดีหิสั้นหิยาวหิกลางอย่าเพิ่งถากถางว่าเป็นคำบัดสี ระยองเขาใช้คำนี้ตราดจันทร์แล้วเขาใช้คำนี้มันเป็นสิ่งดีสืบทอดกันมาเอ้าฮิฮิเอ้าฮิฮิฮิ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง